Welcome to Feedpod.
โอมจงคุย คุยแบบติดสนุกในทุกประเด็นกับฟลุ๊ค อภิวัฒน์ช่วยแสง และโอมี่ พฤทธินันท์สุดประเสริฐ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาอีกแล้วครับกับโอมจงคุยครับ ผมฟลุ๊ค อภิวัฒน์ครับ
โอมี่พฤตินันท์ครับ
วันนี้มากัน2คนนะฮะ
วันนี้เรา บรรยากาศสองคนด้วยแล้วก็มาท่ามกลางความเครียดเยอะมาก แต่ก่อนอื่นเลยเราขอ แสดงความเสียใจกับ
ครับ
ผู้สูญเสียนะครับ แล้วก็ผู้ประสบภัยทุกท่านที่ประสบภัยจากเหตุของพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาก่อน
อืม
ช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาเราเชื่อว่ามันเป็นเวลาที่ค่อนข้างยากมากๆ แต่เราเชื่อว่าทุกอย่างจะผ่านไปด้วยดี แล้วก็เชื่อว่าการเจรจาเนี่ยมันเป็นทางออกที่ดีที่สุด
ครับ
ในภาวะที่ความขัดแย้งเกิดขึ้นเราว่าการเจรจามัน คือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ และหวังว่าการเจรจาจะ ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างยุติ แล้วก็กลับสู่สภาวะปกติโดยเร็ว
ครับผมทางเราก็เป็นกำลังใจให้กับทุกครอบครัวนะครับที่สูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักไปนะครับจากเหตุการณ์นี้
ใช่
ครับซึ่งก็มีไม่ใช่น้อยเลยทีเดียว
คนที่เป็นพลเรือนเนาะแล้วก็ทหารด้วย วันนี้โอมจงคุยเราคงไม่ได้คุยประเด็นข่าวอะไรกันมาก เพราะว่ามันเครียด
อืมเราแบบเราคุยกันเรื่องหลายๆเรื่องที่แบบเป็นเรื่องที่สำคัญหลายๆเรื่องแล้วไม่ใช่ว่าเรื่องที่ผ่านมาของเราที่เราไม่ได้มาคุยเนี่ยมันไม่สำคัญนะทุกวันเนี้ย
ประเด็นข่าวมันเครียดมากช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา สำคัญ
ข่าวที่มันออกมามันสำคัญแล้วมันควรติดตามแล้วมันควรเฝ้ามองกันเป็นอย่างยิ่งแต่เมื่อหลายๆเรื่องมันประเดประดังเข้ามาพี่โอมฮะทำให้เรารู้สึกว่า
ใช่
บางทีเราจมกับข่าวเราเครียดกับข่าวเกินไปหรือเปล่าที่ผ่านมาเลยมีเขาเรียกว่าภาวะอะไรนะความเครียดจากการเสพข่าว
เครียด ความเครียดจากการเสพข่าว Headline Stress Disorder
อ้าวมันเป็นยังไงเนี่ย
เป็นภาวะความเครียดที่มาจากข่าว อันนี้ข้อมูลจากสสสนะครับสสสบอกว่า Headline Stress Disorder ครับเป็นภาวะเครียดหรือว่าวิตกกังวลที่เกิดขึ้นจากการรับรู้ข้อมูลข่าวสารจากสื่อต่างๆนะครับ ทั้งออฟไลน์ก็ดีแล้วก็ออนไลน์ก็ดี แต่เป็นการเสพข่าวที่มากจนเกินไป จนทำให้เกิดความสับสน ความตื่นตระหนก เครียดง่ายไปจนถึงเครียดสะสม และส่งผลต่อสุขภาพทั้งกายและใจในระยะยาวด้วย เราจะได้ยินคำเตือนเกี่ยวกับเรื่องของ Headline Stress Disorder บ่อยมากๆนะ
อืมใช่ๆ
หลายๆข่าวที่ มันเป็นประเด็นใหญ่แล้วก็คนให้ความสนใจมากเรื่อง ชายแดนไทยกัมพูชานี่ก็เรื่องนึงที่มีการเตือนออกมา แล้วก็มีหลายๆข่าวเลยโดยเฉพาะเหตุการณ์แผ่นดินไหวเมื่อมีนาคมที่ผ่านมา
โอ้โฮอันนั้นก็คือจ้าละหวั่น
อัน นั้นก็เป็นเรื่องของความโกลาหลด้วย แล้วก็มีเหตุที่ ตึกสตง.ที่กำลังสร้างอยู่ถล่มด้วยวันนั้นมันก็เลยกลายเป็นสิ่งที่
อืม
นักจิตวิทยาจิตแพทย์เขาก็มีการเตือนกัน บ่อยมากๆเกี่ยวกับเรื่องนี้เรื่องของการเสพข่าวที่มากจนเกินไปบางคนนี่ดูติดตามข่าวทั้งวันไม่เป็นอันทำอะไรกันแล้วก็มีนะ
อย่างตัวผมอ่ะเป็นคนธรรมดาก็คือ
อืม
ไม่ได้มีอาชีพอะไรว่าเป็นแค่นักศึกษาคนหนึ่งตามข่าวไปเรื่อยๆว่าไอ้นี่มีอัปเดตอะไรอย่างงู้นอย่างนี้บางทีเราก็กังวลว่าเอ๊ะมันจะไปถึงขั้นจุดนั้นหรือเปล่าอย่างเราตามข่าวสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาตอนนี้เนี่ยเราก็มีกังวลว่าเอ๊ะมันจะลุกลามบานปลายไปอีกหรือเปล่าอันนี้คนธรรมดายังรู้สึกว่าเออกังวลยังรู้สึกว่าอยากด่าฝั่งตรงข้ามในบางประเด็น
อืม อืม
<laughs> แต่ก็เก็บเอาไว้ในใจเพราะมันกลัวมันจะลุกลามไปอีกอย่างผมถามพี่โอมดีกว่าอย่างในกรณีที่พี่เนี่ยก็เป็นแบบนักข่าวอยู่แทบว่าอยู่กับข่าวตลอดอ่ะมันมีแบบจังหวะหนึ่งไหมที่แบบเสพข่าวมากไปแล้วเครียดอะไรเงี้ยผมว่านักข่าวมันก็ต้องมีแหละ
อืม ใช่ มีนะมันก็มีบางจังหวะที่แบบมันต้องเฝ้ามอนิเตอร์ข่าวอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่เป็นนักข่าวมันต้อง มอนิเตอร์ข่าวตลอดทั้งวันอยู่แล้วช่วงเวลาทำงานบางทีนอกเวลางานก็ต้องอัปเดตก็ต้องพยายามมอนิเตอร์อยู่ตลอดนะ
อืม
มันไม่ใช่ว่าเราสามารถละทิ้งไปได้เลย 100% ขนาดนั้น
เออมันเป็นอาชีพที่ไม่ใช่แบบตอกบัตรเลิกงานปั๊บก็เอาไปพักผ่อนได้อะไรเงี้ยมันจะเป็นบางที
คือความเป็นข่าวอ่ะมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลามันไม่เคยแบบเลือกเวลาพักนะ
อืม
ความเป็นข่าวมันเกิดขึ้นได้ตลอด24ชั่วโมงมันไม่เคยเลือกวันหยุดมันไม่เคยเลือกเวลาพักและพอเวลาเราต้องตามข่าวมอนิเตอร์ข่าวหรือว่ารายงานสถานการณ์อะไรต่างๆขึ้นไปอย่างเงี้ยมัน ก็เกิดความเครียดความกังวลได้เหมือนกันอีกอย่างหนึ่งคือเดี๋ยวนี้เรามีโลกออนไลน์
อืม
มันไม่ใช่แค่ว่าเราสามารถที่จะ พิมพ์อะไรก็ได้ออกมาอย่างเดียวนะข่าวเนี่ยไหลเร็วกว่า ยุคสมัยก่อนมากเลยนะ
อืม
สมัยก่อนเราก็มีแค่อย่างมากที่สุดก็มีแค่ข่าวทีวีซึ่งมันก็จะมีช่วงเวลาหลักของเขา
ทีวีที่ไวสุดแล้ว วิทยุทีวีที่ไวสุดแล้วช้าลงมาหน่อยก็หนังสือพิมพ์
วิทยุทีวีนี่ไว้ วันละฉบับหรือ 2ฉบับก็ได้ถ้าแบบมีกรอบเช้ากรอบบ่าย
อืม ครับ
แต่เดี๋ยวนี้ออนไลน์มันแบบ มันวิต่อวิเลยอะแล้วคนที่ต้องทำงานสื่อออนไลน์อะสิ่งหนึ่งที่จะเจอได้เลยนะคือมันต้องแข่งขันกันแบบวินาทีต่อวินาทีอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือโลกออนไลน์ทุกวันนี้เรามีสิ่งที่เรียกว่า
อืม
อินฟลูเอนเซอร์ถ้าเราสังเกตนะบางทีอินฟลูเอนเซอร์ อันนี้คือไม่ได้ blame หรืออะไรนะแต่ว่าเราสังเกตว่าบางทีอินฟลูเอนเซอร์เขามักจะเล่าเรื่องอะไรต่างๆเหล่านี้เรื่องข่าวหรืออะไรก็ตามแต่มักจะใส่อารมณ์ร่วมลงไปด้วย
อืมประมาณสรุปข่าวเล่าข่าวอะไรอย่างนี้เนี่ยแหละ
ใส่อารมณ์ร่วมลงไป แต่ว่ามันมีการใส่อารมณ์หรือว่า
ความเป็นส่วนตัว
การใส่อะไรบางอย่างการใส่ความเห็นส่วนตัวไปซึ่งโดยพื้นฐานของความเป็นข่าวอ่ะมันไม่ใช่
อืม
พื้นฐานของความเป็นข่าวเลยเนี่ยเขาจะพยายาม strict กันมากเลยนะเรื่องของการ ใส่อารมณ์ร่วมเข้าไปการใส่ความเห็นของตัวเองลงไปเป็นเรื่องที่หลายๆที่เขาก็ค่อนข้างซีเรียสนะ ถ้ามีการใส่อารมณ์ใส่ เรื่องอะไรต่างๆไป และยิ่งพอมันเป็นสถานการณ์ที่มันเป็นเรื่องของความขัดแย้งระหว่างประเทศอย่างเงี้ยมันทำให้เกิดปัญหาต่างๆตามมาได้อีกนะ
อืม
เนี่ยอย่างของไทยกัมพูชาเงี้ยเราจะเห็นได้เลยว่ามี มีกรณีที่อินฟลูเอนเซอร์เขาเหมือนกับว่าล่าแม่ม
เออ
ดคนกัมพูชาซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่
อันนี้มันไม่ควรด้วยซ้ำนะอันนั้นน่าแอบน่ากลัวหน่อย
นี่คือสิ่งที่ จะเรียกว่าไงดีคือเราก็ต้องมีวิจารณญาณด้วยแล้วก็ต้องรู้เท่าทัน
อืม
สื่อต่างๆมากขึ้นในวันที่ทุกอย่างมันโอ้ติด speed ขนาดนี้
ครับ
กลับมาเรื่องของ Headline Stress Disorder ก่อนเราออกไปไกลอยู่เหมือนกัน
<chuckles> เพราะเราต้อง
ออกไป
มาดูประเด็นแต่ละประเด็นไงว่าเอออะไรบ้างที่มันเป็นสาเหตุที่มันโยงไปสู่ Headline Stress Disorder ได้
เราอธิบายไปแล้วเนาะว่า Headline Stress Disorder เนี่ยมันคืออะไร
อืม
กลุ่มเสี่ยงที่จะเจอได้บ่อยๆนะครับที่อาจจะเจออาการภาวะเรียกว่าภาวะความเครียดจากการเสพข่าวนะครับกลุ่มหลักๆเนี่ย ก็จะมีทั้งคนที่มีความเครียดคนที่เหนื่อยล้าพักผ่อนน้อย
เออ
อันนี้คือกลุ่มที่1กลุ่มที่2คือมีโรควิตกกังวลหรือว่าโรคซึมเศร้า
อืม
การเสพข่าวเครียดๆมันก็อาจจะไปกระตุ้นการเกิดอาการเหล่านี้ได้นะครับกลุ่มที่3ก็คือกลุ่มที่ขาดวิจารณญาณในการรับข่าวสารอันนี้กลุ่มที่3นะครับกลุ่มที่4ก็คือกลุ่มที่ติดมือถือ
อืม
แต่นักข่าวเนี่ยน่าจะเพียบเลยมั้งเนี่ย <laughs> ผมต้องตามข่าวเช็คข่าวกันเนี่ยกลุ่มที่5นะครับกลุ่มที่ใช้เวลาส่วนใหญ่บนโลกออนไลน์
<chuckles> โอ้โหพี่โอมพูดไปห้าอย่างเนี่ยผมติดไปสามมาเนี่ย
โอ้ นั่น
<laughs>
เข้าข่าย
เข้าข่ายติดไปสามละติดไปครึ่ง
เลย จากเรื่องของกลุ่มเสี่ยงดูอาการกันบ้างถ้าเกิดคุณมีอาการเหล่านี้ก็เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะมีภาวะเหล่านี้นะครับHeadline Stress Disorder อาการที่ต้องสังเกตเลยนะครับไล่ไปนอกจากเรื่องของความเครียดที่เกิดขึ้นนะครับอาการที่สังเกตได้มีทั้งปัญหาทางกายแล้วก็ปัญหาทางสุขภาพจิตด้วยนะครับ
ครับ
ปัญหาแรกคืออาการปวดเมื่อยตามร่างกาย
อืม
อันนี้อาจจะยังไม่ชัดบางคนอาจจะเป็นแค่ออฟฟิศซินโดรม
<chuckles> ออฟฟิศซินโดรมแล้ว
นั่งทำงาน
อาจจะไม่เกี่ยวกับภาวะนี้
อันนี้เป็น checklist นะครับลองเช็คกันดูว่า มีอาการเหล่านี้ไหมอ้าวปวดเมื่อยตามร่างกายอันนี้อาการที่1อาการที่ 2ใจสั่น
อ่า อ่าอาจจะไม่ใช่เพราะกาแฟ
บางทีไม่ได้กินกาแฟแต่รู้สึกว่ามีอาการใจสั่นอันนี้อาจจะต้องเริ่มคิดแล้วนะอาจจะต้องเริ่มคิดอาการที่3ก็คืออาการแน่นหน้าอก
อืม อาจจะต้องไปหาใบเตยเพราะใบเตยก็เป็นอาการนี้เหมือนกัน ใครทันบ้างมันแน่นอกเนี่ย
ไม่ใช่ โอ้ โห ไกลมาก
<laughs> นิดเดียวก็เล่น
เนี่ยแล้วเดี๋ยวคุณผู้ฟังเขาจะแยกแยะกันออกไหมเนี่ยอันไหนเรื่องจริงเรื่องปลอมเนี่ย
<laughs> ไป
โทษใหม่อีกที
ก็ไม่อยากให้เครียดมากอ้าวแน่นหน้าอกอ่ะสามละ
ปวดเมื่อยตามร่างกายใจสั่นแน่นหน้าอกอาการที่4นะครับอาการปวดหัว
อืม อ่าคลาสสิก
อาการปวดหัวอาการที่อาการปวดหัวนี่ก็คลาสสิกเหมือนกันนะบางคน
อืม
อาจจะพักผ่อนน้อยอะไรเงี้ยอาจจะมีอาการแบบ
พักผ่อนน้อยไอ
ปวดหัวเวียนหัว
กลุ่มเสี่ยงที่ติดมือถือเนี่ยอันเนี้ยภาวะปวดหัวเกิดขึ้นได้เหมือนกัน
จ้องจอบ่อยๆ
อืม
จอบ่อยๆเสี่ยงเหมือนกันนะครับอันนั้นอาการที่4อาการที่5ก็คืออาการนอนไม่หลับ
เออว่ะ ผมนอนตี 3ทุกวันเลยช่วงเนี้ย
มีอาการนอนไม่หลับเกิดขึ้น บางทีมันติดตามข่าวนานๆแล้วใจมันอยู่กับข่าวนั้นน่ะมันไม่เป็นอันจะนอนแล้ว
อืม อืม ครับ
นอนไม่หลับอาการที่5นะครับอาการที่6ก็คือระบบทางเดินอาหารแปรปรวน
อ่า
มีความแปรปรวนเกิดขึ้นในระบบทางเดินอาหารนะครับอาการที่6อาการที่7อันนี้สุขภาพจิตและหลังๆเนี้ยสุขภาพจิตแล้ว
ครับ
มีอาการหงุดหงิดง่าย
มันก็เกี่ยวเนื่องกันมานะตั้งแต่ติดมือถือแล้วแบบต้องเสพข่าวตลอดเวลาเสพตลอดเวลาแล้วมันอาจจะแบบเมื่อไหร่มันจะจบสักทีมันไม่ได้ดั่งใจสักทีมันก็
เป็นความเครียดเป็นความหงุดหงิด
มันก็หงุดหงิดได้
ใช่หรือว่าบางคนที่เขามีอาการเครียดมีอาการเมื่อยล้าอยู่เดิมแล้วพอมาเจอเรื่องหงุดหงิดเพิ่มเข้าไปมันก็ ยิ่งเหมือนเป็นการซ้ำอ่ะ
อืม
เป็นการซ้ำอาการเข้าไปนะครับ แล้วก็อาการต่อมาก็คือมีอาการเรื่องของการตื่นตระหนก
อ่าอย่างที่เราพูดไป
วิตกกังวล อันนี้3อาการสุดท้ายก็คือตื่นตระหนกวิตกกังวลแล้วก็ซึมเศร้าอันนี้คือ checklist นะครับเราทวนกันอีกครั้งหนึ่งว่ามีอาการอะไรบ้างนะครับ
ครับ
ปวดเมื่อยตามร่างกายใจสั่นแน่นหน้าอก ปวดหัวนอนไม่หลับ
อืม
ระบบทางเดินอาหารแปรปรวน
อืม
หงุดหงิดง่าย
อืม
ตื่นตระหนก
อืม
วิตกกังวลและซึมเศร้า10อาการเขายังบอกไว้ด้วยนะครับว่าถ้าเกิดปล่อยอาการเหล่านี้ไว้แล้วไม่รีบรักษานะครับใน10อาการนี้คือทุกคนอาจจะไม่ได้เป็นทั้ง10หรอกอันนั้นมันก็จะเกินไปนิดนึงไปนะ
อืม ถ้า10 ครบก็ หาหมอหน่อย
เอาแค่แบบสัก 4-5 อย่างหรือว่าอาจจะมีสักอย่าง2อย่างแต่ว่ามันเริ่มรบกวนการใช้ชีวิตประจำวันอันเนี้ย
อืม
ก็ควรไปหาหมอได้แล้ว
ก็ไปหาหมอแล้วอืมแค่อย่างสองอย่างนะ
ควรไปหาหมอถ้าปล่อยไว้แล้วไม่รีบรักษานะครับอาจจะนำไปสู่โรคความดันโลหิตสูงโรคหลอดเลือดหัวใจ
ครับ
โรควิตกกังวลและโรคซึมเศร้าได้
ถ้าไม่รีบรักษานี่จากอาการจะอัปเกรดขึ้นเป็นโรคเลยนะ
จากการรักษามันจะมีความยากขึ้นถ้าอย่างภาวะมันก็ยังเรียกว่ายังพอรักษาให้มันดีขึ้นหรือว่า ลาขาดได้แต่ว่าถ้าเป็นโรคเนี่ยอันนี้อาจจะยากแล้วอาจจะยากในการรักษาแน่นอนสำหรับใครที่กำลังหาวิธีการในการที่จะป้องกันตัวเองจากการเสพข่าวจนเกิดความเครียด
มันจะยากขึ้น
หรือว่าใครที่รู้สึกว่าเอ้ยรู้สึกว่าฉันตามข่าวเยอะเกินไปแล้วเขามีวิธีการเสพข่าวอย่างไรไม่ให้ป่วยด้วย
ก็เหรอทำยังไงฮะ
เราจะเสพข่าวอย่างไรให้มันไม่ใช่ว่าไม่มีอาการหรอก เสพข่าวอย่างไรให้จิตใจโอเค
ให้ คือมันอะไร
ไม่กระทบต่อร่างกาย
มันให้มันทุเลาลงบ้าง อะไรที่มันเครียดๆอยู่
อย่างแรกเลยคือถ้าเกิดคุณมีอาการเครียดมากๆงดเสพข่าวหรือว่างดเล่นโซเชียลไปเลย
อ่าอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของดีท็อกละ
ละไปเลย social detox แต่เอาจริงๆบางคนอาจจะรู้สึกว่ามันทำยากนะอย่างนักข่าวอย่างเงี้ย <laughs> ยากมากที่จะไม่แตะโซเชียลมีเดียต้องมานั่งตามข่าวทั้งวัน
หรือว่าจะนักข่าวเลยของผม content creator ต้องดูอัลกอริทึมต้องดูคอมเมนต์ดูคลิปยากเหมือนกัน
นั่น บางคนอาจจะดีท็อกซ์ได้โดยการที่ลองแบบไปเที่ยวอะไรเงี้ย
อืม
เปลี่ยนกิจกรรมไปเลยอ่ะแบบไม่ต้องแตะโทรศัพท์ลองไปเที่ยวไป ทำอะไร ร้อยแปดพันเก้าอย่างอะไรก็ได้แล้วแต่
อย่างพี่ก่อนมานี่ก็ดูดีดาเป็นพิเศษนะ
ไปดูคอนเสิร์ตมา
<laughs> อืมเมื่อวานนี้
เขาคงรู้แล้วถามว่าคอนเสิร์ตอะไรเนี่ย
เออโอ้ผม
คลินิกจัดฟันใกล้ฉันมากตอนเนี้ย
เห็น คลิปพี่ <laughs> ผมเห็นคลิปพี่ที่ถ่ายตามไทม์ไลน์นี่เยอะมากจริง
อย่างที่สองก็คือเวลาเราตามข่าวต่างๆบนโซเชียลมีเดียนะครับ อย่าอ่านแค่ headline
ๆเออ
อย่าอ่านแค่หัวข้อข่าวอย่าอ่านแค่พาดหัวข่าวเด็ดขาด
เพราะพาดหัวข่าวสมัยเนี้ยถ้าใครตามไปดูนะหลายๆสื่อมากเขาจะเขียนแบบกัก เขียนแบบไม่ครบเขาจะแบบเขียนแบบ
ใช่
headline ให้แบบเป็นเรื่องใหญ่เอาไว้ก่อนเสร็จแล้วก็ไปแบบอ่านต่อในคอมเมนต์อะไรอย่างนี้
จริง อย่าเชื่อแค่พาดหัวข่าวนะครับต้องตามไปอ่านรายละเอียดทั้งหมดว่าความเป็นจริงเกิดอะไรขึ้นบางคนบางทีก็ อ่านแค่พาดหัวข่าวแล้วก็คอมเมนต์เลยก็มีนะ
อืม
ข้ามขั้นไปเลยอ่ะหัวว่ายังไงโอเคใส่เลยพอเวลามาใส่แค่พาดหัวอย่างเดียวอ่ะ
อืม
มันเสี่ยงต่อการเกิด misleading เสี่ยงต่อการเข้าใจผิดมากอันนี้ต้องระวังนะครับก็อย่าเพิ่งเชื่อแค่พาดหัวข่าวไปอ่านรายละเอียดให้หมดก่อนนะครับคุณจะไม่ตกอยู่ในสนามอารมณ์ของพาดหัวข่าว
อืม ครับ
อย่างถัดมาก็คือรับรู้ข่าวสารจากสื่อที่มีความน่าเชื่อถือ
เออ
สำนักข่าวต่างๆอะไรอย่างเงี้ยคือแม้ว่าอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าเพจต่างๆเขาจะให้ข้อมูลที่ค่อนข้างเร็วแต่บางครั้งอาจจะขาดไปซึ่งความน่าเชื่อถือหรือว่าการกลั่นกรอง คือในระบบสำนักข่าวจะมีสิ่งที่เรียกว่ากองบรรณาธิการซึ่ง กว่าจะ feed ข่าวขึ้นไปได้1ชิ้นเนี่ยบางทีมันต้องตรวจสอบจากหลายๆมุมนะ ไม่ใช่แค่ว่าเพจหรือว่าใครก็ตามอินฟลูเอนเซอร์คนไหนโพสต์ขึ้นมาฉันเล่นเลยอะไรเงี้ยมัน บางครั้งมันก็เป็นความอันตรายต่อสำนักข่าวเหมือนกัน
แต่ข่าวมันเยอะมากบางทีบกเขาก็คัดกันไม่ทันนะพี่
นี่มันก็มีบางทีข่าวมันเข้ามาเยอะๆพร้อมกันอย่างเงี้ย
อืม
แต่สุดท้ายการคัดกรองมันก็คือสิ่งที่สำคัญที่สุด
ครับ
การกรองตามระบบบรรณาธิการข่าวมันก็ยังเป็น เรื่องที่สำคัญและยิ่งในสถานการณ์ชายแดนทางไทยกัมพูชาซึ่งโอ้โหข้อมูลแบบ ทั่วสารทิศมากอย่างที่เราเห็นก็จะมีหลายๆเพจที่สื่อต่างๆแนะนำว่าควรติดตามเพราะว่า
เออ
ข้อมูลมันเป็นข้อมูลตรงอย่างเช่นกองทัพบก
ครับ
หรือว่าของสบทก.ศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งอันนั้นก็จะเป็นข้อมูลที่แน่นอนว่าหนึ่งคือ น่าเชื่อถือเพราะว่ามันผ่านมันออกมาจากทางหน่วยงานโดยตรงใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ข้อมูลเหล่านี้ อย่างน้อยที่สุดกองทัพเขาก็ยืนยันว่าเป็นข้อมูลที่ เปิดเผยได้โดยที่ไม่กระทบต่อการปฏิบัติหน้าที่ของทหาร ถ้าใครได้ดูในช่วงวันแรกๆของ สถานการณ์ที่ชายแดนไทยกัมพูชานะครับจะเห็นได้ว่ามันจะมีข้อมูลหลายอย่างที่เปิดเผยออกมาแล้วมันก็มีเป็นผลกระทบต่อเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ของทหารกระทบต่อยุทธวิธีกระทบต่อเรื่องของ การบริหารจัดการสถานการณ์ด้วย
ครับ
หลายอย่างมากเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากได้ข้อมูลที่ถูกต้องที่สุด การติดตามผ่านสื่อ น่าเชื่อถือหรือว่าการติดตามจาก หน่วยงานโดยตรงเป็นสิ่งที่สำคัญมากยิ่งโดยเฉพาะสถานการณ์ที่มันมีความสับสนแบบนี้นะครับก็
อืม
การติดตามจากหน่วยงานรัฐโดยตรงหรือว่าหน่วยงานที่เขาดูแลเรื่องนั้นๆเฉพาะมันเป็นเรื่องสำคัญ
ครับควรจะเลี่ยงแบบสื่อที่เขาเอาเร็วเข้าว่า หรือว่าแบบบางทีเขาก็ไม่รู้อันไหนจริงอันไหน AI แล้ว <chuckles> เดี๋ยวนี้ AI เก่งมาก
โอ้เดี๋ยวนี้คนเล่น AI กันเยอะมากเลยน่ากลัวมาก
เออเขาเอา AI ไปเจนรูป
อันนี้ก็เป็นความอันตรายอีกอย่างหนึ่งว่า
อืม
ทุกคนรู้แหละ AI มันมีประโยชน์
ครับ
มันช่วยให้เราแบบทำงานทำอะไรต่างๆสะดวกขึ้นแต่ว่ามันก็เป็นดาบสองคมได้เหมือนดาบสองคมดาบสองคมอะไร
ครับสังคม
ดาบสองคมเหมือนกันว่า
อืม
ข้อมูลไหนจริงข้อมูลไหนเท็จอะไรอย่างเงี้ยบางอันก็เหมือนจริงจนแบบน่ากลัวเหมือนกัน
ครับเสกสรรปั้นแต่ง
เพราะฉะนั้นเรา
มันจะทำอะไรให้มันเกิดขึ้นได้ก็ต้องไปไล่แก้ต่างให้อีก
ใช่ ใช่เราก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการรับรู้ข้อมูลที่มาจากโลกออนไลน์แล้วก็มาจาก AI ด้วย
ครับ
นะครับบางอันก็ข้อมูลผิดก็มีนะ
อืม
ไปถาม AI บางอันข้อมูลผิดต้องระวังจริงๆ
ครับ AI แทน Search Engine ไม่ได้นะฮะ <chuckles> ขอก็แจ้งไว้ก่อน
แต่บางคนนี่ search AI แทน Search Engine แล้วนะ
ไม่แนะนำฮะก็ควร recheck ข้อมูลซ้ำสองโดยเฉพาะถ้าใคร
ต้องระมัดระวัง
ถามผ่าน AI เนี่ยบางที AI เอาข้อมูลมารวมๆกันบางทีมันก็ไม่ถูกซะทีเดียวหรอก
อีกอันหนึ่งก็คือข่าวด่วน
อ่านี่
ครับ ต้องเช็คให้ดีก่อนเชื่อบางครั้งข่าวด่วนบางทีเข้ามาแบบเร็วมากๆแต่ปรากฏว่าสุดท้ายตอนหลังมันมีการมายืนยันข้อมูลจากทางหน่วยงานว่าไม่ใช่เรื่องจริง
อืม
หรือว่าข้อมูลผิดพลาดไปอะไรเงี้ย มันก็ค่อนข้างจะกระทบเหมือนกันเพราะฉะนั้นข่าวด่วนต่างๆแนะนำว่าอย่างที่ดีที่สุดก็คือพยายาม cross check
อืม
กับสื่ออื่นๆนะครับว่าเขานำเสนอในทิศทางเดียวกันไหมหรือว่ามันเป็นเรื่องคนละมุม
ครับ
จะได้แบบ เวทน้ำหนักกันได้หรือว่าในทางที่ดีที่สุดรอ ข่าวยืนยันจากหน่วยงานรัฐเหมือนเดิมอย่างที่เราบอกก็คือการตามจาก หน่วยงานรัฐโดยตรงมันการตามจากหน่วยงานรัฐโดยตรงหรือว่าหน่วยงานที่รับผิดชอบเรื่องนั้นๆโดยตรงดีที่สุด
ครับผม
ต่อมาเรื่องของการเลือกเสพข่าวเลือกเสพข่าวดีบ้างนะครับไม่ใช่ว่าเสพแต่ข่าวเชิงลบเถอะ
เออ เราประเดประดังอะไรไทยกัมพูชา อะไรมาเรื่อยๆปุ๊บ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 มี
ตามแต่ไทยกัมพูชาอย่างเดียวเลย
แต่ ด้านการรบลบลบทั้งนั้น
เราก็ไปตามข่าวดีบ้าง
อืม
ตามข่าวดีๆบ้างคนนั้นไป คว้ารางวัลมาคนนี้ไปสร้างชื่อเสียงมาคนนั้นเปิดนิทรรศการหรือไปตามเรื่องต่างๆที่เป็นเรื่องดีๆบ้าง
อืม อืมเราบางทีเราเสพข่าวชวนยิ้มได้แต่บางทีเราก็ต้องระวังนะฮะข่าวชวนยิ้มบางทีอาจชวน hurt ได้ยกตัวอย่างเช่นนะครับผมขออนุญาตอิงค์วรันธรเปิดตัวแฟนในคอนเสิร์ตนะฮะ
ครับ โอ้ย <laughs> โว้ยเขาเล่นกันทั้งวันแล้วเนี่ย
<laughs> ทั้งวันเลย
ไม่แต่อันนี้ออกตัวก่อนในฐานะที่เป็นเพื่อนหมูแดงเราไม่ได้
ไม่ได้
มีปัญหาหลายคนจะชอบถามว่าอุ๊ยพี่อิงเปิดตัวแฟนเราหักกระดิบไม่
นี่ไม่ปัญหา ใช่
เลยศิลปินก็คนน่ะไม่เขาก็ควรจะมีแบบชีวิตเป็นของตัวเองมีความสุขในแบบของตัวเองบ้างเมื่อเขามีความสุขปุ๊บเขาก็เสิร์ฟความสุขให้กับพวกเราได้
ได้อันนี้จริงอันนี้จริง
กลับเข้ามาเรื่องนี้กันต่อโอ้โห
<laughs> เนี่ย
นี่อุตส่าห์ว่าแบบจะมาแบบเถนตรงเลยนะว่าเราจะคุยกันเรื่องแบบ
ข้อ ข้อเสียคือของการมีผมในรายการใดๆก็คือติดแวะครับ
สุขภาพ ติดแวะ
มีนิดนึงนะฮะอ้าวไหน
<laughs> คุณผู้ชมคุณผู้ฟังจะรำคาญกันไหมอย่าเพิ่งรำคาญนะครับอย่าเพิ่งรำคาญ
มี เดี๋ยวพี่ เรามีลูกแวะบ้างแต่เราแวะไม่บ่อย
แวะบ้างแวะบ้างนิดๆหน่อยๆอ่ะ
อืม
เดี๋ยวก่อนเราไล่ checklist อีกทีเครียดมากงดเสพข่าวนะครับอย่าเช็คแค่พาดหัว
ครับ อืม อืม
รับรู้ข่าวจากสื่อที่มีความน่าเชื่อถือ
ครับ
ข่าวด่วนต้องเช็คให้ดีนะครับเลิกเสพข่าวดีบ้างไม่เสพแต่ข่าวเชิงลบ
ครับผม อ่า
นี่5ข้อแล้วข้อที่6ก็คือไม่ควรเสพข่าวก่อนนอน
เออ
สำคัญที่สุด
ไปตกม้าตายตรงนี้เนี่ยแหละ
เพราะมันจะรบกวนการนอนจริงๆจริงๆมันไม่ใช่แค่การ เสพข่าวก่อนนอนนะครับการเล่นโทรศัพท์ก่อนนอนเนี่ยอันนี้ก็รบกวนการนอนได้เหมือนกันนะมีข้อมูล
ผมไปตกม้าตายตรงนี้แหละเพราะว่าผมชอบไถฟีดก่อนนอนรบกวนสมาธิมากๆเลยจะหลับก็หลับไม่ได้
รบกวนสมาธิแล้วก็รบกวนการนอนด้วย
อืม
อันนี้ข้อที่6แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับทำกิจกรรมคลายเครียดอย่าเสพข่าวทั้งวัน
อืม
ทำอย่างอื่นบ้าง
ทำอย่างอื่นบ้างน
ตามข่าวทั้งวันมันเครียด ทำอย่างอื่นบ้าง
อกจากอันนี้แบบลองไปทำอย่างอื่นหาอะไรทำอย่างอื่นฮะอย่างเช่นช่วงนี้ผมก็เลี้ยงแมวนะที่บ้านมีแมวอยู่เนี่ยแมว วิ่งวิ่งวนอยู่รอบโต๊ะผมเนี่ย
เลี้ยงแมว
เลย
<laughs> ไอ้วิ่งเหรอ
จากผ่อนจากคลายความเครียดจะเริ่มรำคาญแล้วเพราะมันปีนโต๊ะ
<laughs>
ล่าสุดเมื่อกี้ปีนคีย์บอร์ดผมจะพังละ
ลองจับน้องให้มันอยู่เป็นที่เป็นทางไหม <laughs> มันจะไม่เครียดจากข่าวมันจะเครียดจากการซื้อของแทนนะทีเนี้ย
พี่โอมลองแบ่งปันหน่อยว่าช่วงที่ไม่ได้เสพข่าวพี่ทำอะไร
จริงๆถ้านอกเวลางานเราก็ ไม่ตามข่าวเลยเอาพูดเลย
ไม่ตามข่าวเลย
นอกเวลางานก็คือแวะๆบ้างนิดๆหน่อยๆ
ครับ
นอกนั้นก็คือจะไปทำอย่างอื่นเลยไปดูหนัง
อืม
ดูการ์ตูนอะไรเงี้ยไปดูชินจังก็ได้
อ่า
ที่ดูแบบถูกลิขสิทธิ์นะชินจัง คาโตริ
<laughs> อืม
ย้ำว่าต้องถูกลิขสิทธิ์นะ
ครับ
อย่าไปดูของเถื่อนสนับสนุนคนที่เขาได้สิทธิ์มาฉายให้เราดูกันฟรีๆ
ครับผม แล้วมาพูด
อุดหนุนเขาหน่อยอุดหนุนเขาหน่อย
กับพิธีกรเป็นแฟนกันเมะด้วย strict เลยเรื่องนี้
นี่
strict เด็ดขาด
<laughs> ดูการ์ตูนบ้างดูซีรีส์บ้าง
อืม
หรือว่าแบบ ฟังเพลงอะไรต่างๆอะไรไป
ครับ
หรือบางทีไปเดินเที่ยวอะไรก็ได้เดินเที่ยวห้าง
เออ แล้วก็จะมาเครียดกับงบประมาณแทนเอ้ยซื้อของหนักไปหรือเปล่า
ใช่ ไม่ใช่ เฮ้ยไม่แต่เราเป็นคนที่เราไม่ค่อยแบบซื้อของสุรุ่ยสุร่ายมาก
อืม
เราจะไม่ค่อยนอกงบอะไรมากมายเท่าไหร่เราตีงบไว้
นี่แหละเราจะบอกคุณผู้ฟังงี้ว่าระมัดระวังให้ดีอย่าให้จากเรื่องผ่อนคลายกลายเป็นเปลี่ยนเรื่องเครียด
<chuckles> <laughs> จริงบริหารสิ่งเหล่านี้ให้ดี
ครับ
เคล็ดลับในการที่เราจะเสพข่าวยังไงไม่ให้ป่วยนะครับอ้าวทวนกันอีกทีว่ามีอะไรบ้าง
ทำยังไง
ถ้าเครียดมากงดเสพข่าว
อืม
งดเล่นโซเชียล
อืม
อย่าเชื่อแค่พาดหัวครับอ่านรายละเอียดให้หมด
อืม
รับรู้ข่าวจากสื่อที่มีความน่าเชื่อถือข่าวด่วนต้องเช็คให้ดี เช็คให้ดีก่อนเชื่อนะครับ
ครับ
เลือกเสพข่าวดีบ้าง อย่าเสพแต่ข่าวลบอย่างเดียวไม่ควรเสพข่าวก่อนนอนเพราะว่าจะรบกวนการนอนหลับอย่าว่าแต่เสพข่าวเลยพยายามไม่ถ่ายโทรศัพท์แบบเปิดเพลงอะไรไปก็ได้คือถ้าเกิดรู้สึกว่ายังมีความเครียดอยู่ทำกิจกรรมยังไงก็ไม่หายเครียดสักทีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
สามารถปรึกษาได้นะครับสายด่วนสุขภาพจิตครับ1323
จำไว้ให้ดี
ย้ำ 1323นะครับ
จำไว้ให้ดี
หรือว่าปรึกษาจิตแพทย์ก็ได้พอกลับมาคุยจิตแพทย์ก็เดี๋ยวจะยาวอีกอ่ะ
อืม
จริงๆประเทศไทยเราก็ยังเจอปัญหาว่าจิตแพทย์นักจิตวิทยาไม่เพียงพอนะ
อืมทุกวันนี้โรงพยาบาลก็หมอแทบจะไม่พอแล้ว
ย้ำกันอีกทีถ้าเกิดว่ามีปัญหาเรื่องของสุขภาพจิตไม่ใช่แค่ภาวะความเครียดจากการเสพข่าวอย่างเดียวมีภาวะเครียดจากเรื่องอะไรก็ตามปรึกษาจิตแพทย์ปรึกษานักจิตวิทยาได้นะครับหรือว่าโทรไปสายด่วนของกรมสุขภาพจิตก็ได้
ครับ ครับ
1323นะครับแล้วก็จริงๆมันจะมีอีกเบอร์นึงของสมาคมสมาริตันเหมือนเป็นสมาคมที่เขาทำเกี่ยวกับการดูแลเรื่องของผู้ป่วย
ครับ
ที่เป็นโรคซึมเศร้า
อืม
การรับฟังเรื่องต่างๆด้วยใจก็ลองโทรศัพท์ไปคุยกับทางสมาคมสมาริตันก็ได้
ครับ
ระบายความเครียดไปอะไรไปอีกสิ่งนึงที่สำคัญก็คือคนรอบข้าง
อืม
บางทีมีความเครียดอะไรก็ตามถ้ารู้สึกว่ามันไม่ไหวจริงๆก็ลองปรึกษาคนรอบข้างก็ได้เชื่อว่าทุกคนน่ะในชีวิตต้องมีสักคนสองคน จะครอบครัวก็ได้จะ เพื่อนแฟนหรือว่าใครก็ตามที่เป็นคนสนิทอย่างเงี้ยที่เราไว้ใจที่จะเล่าเรื่องสักเรื่องนึงแล้วเขาก็รับฟังโดยที่ไม่จัดรับฟังโดยไม่ตัดสินรับฟังอย่างเข้าใจ
ครับ
เรื่องสุขภาพจิตสำคัญนะครับ
อืม
สุขภาพจิตดีสุขภาพกายก็จะดีด้วย
อืมสุขภาพจิตมันเป็นหลายๆอย่างนะสุขภาพจิตไม่ดีนี่เรา อยู่ยาก อยู่ไม่ได้เลยดีกว่า
ถูกต้องเราต้องรู้เท่าทันอารมณ์ตัวเองด้วย
อืม
อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันนี่คือโอมจงคุยที่เรามาฝากกันวันนี้ไม่คุยข่าว
ไม่คุยข่าวอ่า
ย้ำอีกครั้งว่าไม่คุยข่าวอะไรเลย
ครับไม่คุยข่าวเพราะว่าจริงๆข่าวมัน ออกมาเยอะแยะมากมายรายวัน
ใช่หลายวันมาก
เนี่ยล่าสุดเรื่องศิลปินนักร้อง
อันนั้นเราเล่าไว้แล้วกันเราไม่เล่าดีกว่า
ละไว้แต่ว่า
ทุกคนน่าจะตามกันแล้ว
เราเล่าให้ฟังก่อนว่ามีอย่างนี้แต่ว่าเราก็พยายามนำเสนอเรื่องราวที่แบบใกล้ๆกันหรืออยากจะเตือนให้กับคุณผู้ฟังได้รับฟังกัน
เป็นสาระที่มีประโยชน์แล้วกัน
อืม
ว่างั้นเถอะ
นะครับเอาเป็นว่าใครที่เครียดเรื่องข่าวอยู่นะครับหรืออะไรแล้วมันรู้สึกเครียดจังเลยเป็นเหมือนกันเลยเงี้ยชอบเสพข่าวตอนตีสี่อย่างเงี้ยไม่หลับไม่นอน
โอ้โห
พอเสพเสร็จอีกทีวางมือถือปั๊บบิน
ตีสี่ยังเสพข่าวอีกเหรอตาย
บางทีเสพข่าวตั้งแต่ประมาณ5 ทุ่มลากยาวมา พอวางมือถือปั๊บใส่บาตรได้เลยอย่างเงี้ยนะก็ใครมีประสบการณ์อย่างนี้ก็ลอง
โอ้โห นี่มันตามข่าวอะไรขนาดนั้นวะ
คอมเมนต์ดูบ้างอาจจะเสพติดมือถือเฉยก็ได้
ใช่แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเราก็ต้องปรับพฤติกรรมด้วยนะไม่ใช่ว่าเขาแนะนำอะไรแล้วเราก็หูทนลมไปไม่ใช่
นี่คือโอมจงคุยใน episode นี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับฟังก็ติดตามกันใหม่ครับทุกวันพฤหัสสัปดาห์แรกและ3ของเดือนนะครับเวลา
ครับ
6 โมงเย็นอย่างนี้นะครับก็สำหรับวันนี้ครับพวกเราขอลาไปก่อนนะครับฝากกดติดตามให้กับ
ครับ
Feedpod นะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะฮะไว้เจอกันใหม่ใน episode หน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Feedpod Feed Happiness in Your Life with our podcast ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังรายการของเราจนจบ ติดตามข่าวสารและคอนเทนต์ของ Feedpod ได้ในทุกช่องทางโซเชียลมีเดียและติดต่องานหรือโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ทาง feedpod2019@gmail.com ฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ